ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา run น้ำมันคอม นะครับ Xpander Mitsu Xpander ตัวนี้นะครับแอร์เย็นแต่แถวหน้า นะเจ้าของรถครับเชิญอาการเป็นไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ ก็คือเย็นไม่ฉ่ำ
เย็นไม่ฉ่ำ
เย็นแถวหน้าใช่
เย็นแถวหน้าแถวสองไม่ค่อยเย็นแถวสามไม่ต้องพูดถึง
ไม่ค่อยเย็น ไม่ต้องพูดถึง
พูดถึงไม่ต้องพูดถึงคือมันไม่เย็น
มันเย็นเฉพาะคนขับ
อ่ะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันเย็นโดยการ run น้ำมันคอมเข้าไป นะครับแล้วเราก็ใส่ตัว additive ของ Mister Cool ลงไปนะครับตอนนี้เราดัน run น้ำมันคอม นะครับเราใส่น้ำมันคอมไว้ในนี้ครับหกสิบมิลลิลิตร ประมาณหกสิบมิลลิลิตรนะครับของ Mister Cool เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ run น้ำมันคอมโดยใช้ high side run เข้าไปที่ low side low เอ่อ suction นะครับเพื่อที่ให้ suction เนี่ยมันดูดกลับเข้าไปตูดคอม นะครับคือระบบแอร์เฮียเฮียติ้งต้องเข้าใจผมอธิบายก่อนนะครับมันมีเริ่มต้นจากคอมแอร์
ใช่
นะผลักเข้ามาที่แผงแอร์ก็คือแผงร้อน ตัวนี้ตอนที่มันผลักมามันมีสถานะเป็นก๊าซ นะครับแล้วมันก็วิ่งเข้ามาที่คอมอ่ะพี่มาที่แผงแอร์จากคอมวิ่งมาแผงแอร์แล้วมันมากลั่นตัวที่แผงแอร์ให้กลายเป็นน้ำนะครับมันไม่ทำให้เกิดความร้อนเนี้ยระบายความร้อนตรงนี้กลายเป็นน้ำเสร็จแล้วก็ผ่านเอ่อ อะไรตัว dryer นะครับเพื่อจะกรองความชื้นเสร็จแล้วก็ไป มันตอนนี้มันกลายเป็นน้ำนะครับมันก็ไปที่หัวฉีด วาล์ว ฉีดให้เป็นฝอย
เป็นฝอยแล้วก็
พอตอนนี้แหละมันจะเย็นจากน้ำเป็นฝอยเนี่ยเย็นแล้ววิ่งเข้าไปที่ตู้ คอยเย็น ตู้คอยเย็นเนี่ยมันจะเย็นละ
คอยเย็น ข้างนอกเป็นคอยร้อนใช่ไหมเป็นตู้คอยเย็น
อ่าคอยเย็นนะคอยเย็นแล้วมันก็มีพัดลม blower เป็นตัวเป่าเข้าไปในห้องแล้วพอตอนตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเป็นก๊าซละมันจะวิ่งวนกลับมา suction ก็คือเข้าตูดคอมเป็นก๊าซ เข้าใจไหมมันเป็นวงกลมระบบปิดนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ใช่ กลับกลับมาเป็นก๊าซอย่างเก่า
ก๊าซอย่างก่อนเก่านะครับสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ โอเคนะครับทุกคนเข้าใจระบบแอร์นะครับมันเป็นระบบปิดนะครับเราจะได้ไม่งง เราต้องรู้เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อนเปิดแอร์ได้เลยครับ
ไอ้นี่มันใช้กับแอร์บ้านได้
ได้ครับ แอร์บ้านก็ได้ครับ
บ้านเลย
แอร์ถ้าแอร์บ้านยิ่งดี
ใจตรงแอร์แอร์บ้านที่บ้านเนี่ยขนาดติดใหม่ไม่ค่อย
วันนี้เพิ่งจะล้างแอร์
ไม่ค่อยเย็น มันเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ไง คือน้ำยาตัวนี้เติมแอร์บ้านได้อยู่ครับ
ไม่เออมันจะมีน้ำมันคอมอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นของใครของมันนะครับ
คนละตัว
น้ำมันได้น้ำมันของแอร์บ้านแล้วก็ใส่ใส่หัวอะไรที่ใส่ละตัวเดียวกันใช่ไหม
มัน ครับ เอ่อ
ไอ้จุดที่สลิปขีด
อ่า additive ใกล้เคียงกันครับ
อ๋อคนละตัวถ้ากับคนละตัว
แต่มันคนละตัว
ไอ้ที่ต่อไปน้ำมันเครื่องนี่เราก็ไม่ต้องเติมสูงอย่างที่นุ้ยว่าเลย เราเติมได้
ของผมมีของผมมี
ของของนุ้ยมีอะไร
ไฮโดรซิน
น้ำมันเครื่องเหรอ
น้ำมันเครื่องไฮโดรซิน
ยี่ห้อไฮโดรซินหรือ
ครับยี่ห้อไฮโดรซิน
พี่นุ้ยมันมาให้อีหรอก แล้วแบบ
ไม่เพราะที่ลูกเพิ่งถ่ายเลยไงเผื่อเติมเขาหน้ามาเติมมันนุ้ยดีกว่า
เนี่ยเปิดแอร์ยัง
ไม่แล้ว
เปิดแอร์เปิดน้ำยาสุดไปเลยนะเฮียเปิดไปเลย
เร่งอุณหภูมิ
เปิดลมแรงเลย เปิดน้ำยาสุดเปิดลมแรงเลย
ได้บ้านยังอยู่อีกอ่ะ อีกเหมือนกันของต้นของเรา ของพี่ด้วยอ่ะ
ไม่ กระบะ
ไม่ใช่คันนั้นอ่ะ
แค่คออยู่อยู่อยู่
ห้าแปดอ่ะ แปดห้าหรือห้าแปดอ่ะเรียนอ่ะ
ไหน
คันที่ขับมารับนี่จ้ะ
แค่คอนั่น ก็ไปไงเปลี่ยนคันนี้มาไง ตอนมาคันนี้มาทิ้งมันก็เอาแอคคอร์ดแล้วกลับไป
ของอีทิศผมไม่ได้ล้างให้นะเห็นไหมคันนั้นน่ะเพราะว่าผมจำได้ผมเพิ่งล้างไป
ได้
เห็นปะดำดำ แป๊บนึงแต่เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ เนื่องจากตัวเนี่ยมันไกลกับคอมเยอะมาก น้ำมันคอมเนี่ยตอนนี้มันอาจจะตกไปตรงนู้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆดูดเข้าไปที่ใต้คอมแต่ตอนนี้มันเย็นมากเห็นไหมเดี๋ยวลองจับตรงนี้
ท่อเนี่ยเป็นไปที่เย็น
เย็นเย็น
อ่า นั่นแหละ
เนี่ยยางเย็น
เออยังยังเข้าใจระบบยังอันนี้คือของเหลือนะ
เข้าใจแล้ว
อันนี้คือของเหลือ
เข้าใจ มันจะเป็นหมุนกลับไปแล้วแล้ว
อ่าคือช่างบางคนเนี่ยนะยังไม่รู้เลยยังนึกว่าไอเนี่ยมันทำเย็นวนกลับ คือไม่มีความรู้ไงอันนี้คือ
ไม่มีความรู้แค่เป็นช่าง
แค่เติมน้ำยาเป็น
เป็นยาเป็นใช่
<laughs> คือตอนเนี้ยของเฮียเนี่ย เห็นไหม องศาซี ของเฮียตอนเนี้ยติดลบศูนย์องศาณตรงเนี้ย อุณหภูมิติดลบศูนย์องศา เห็นไหมเลขศูนย์ ต่ำกว่าศูนย์ แต่ไม่เป็นน้ำแข็งแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวแอร์เฮียจะหอมขึ้นหอมขึ้นแล้วเวลาเจอแดดนะมันจะสู้แดด เพราะง่ายๆไอ้น้ำมันคอมเนี่ยเหตุผลที่ที่ทำไมเราต้อง reset น้ำมันคอมเข้าไปก็คือน้ำมันคอมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมิตซูนะสามหมื่นนี่ก็มีอาการแล้วนะ ที่เมื่อกี้มันยิงเนี่ยก็คือว่าไฮไซส์มันขึ้น แอร์บานไซส์ขึ้นปุ๊บยิงก็คือคอมแอร์เนี่ย เขาทำแค่พอที่จะรับประกัน สมมุติเขารับประกันห้าหมื่นโลห้าหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นห้าพังเขาทำงี้มันเป็นระบบธุรกิจเราต้องเข้าใจ นะครับอันนี้เราเราเราก็ไม่ได้ไปโกงใครเราแค่เติมน้ำมันคอมลงไป นะน้ำมันคอมของ Mister Cool ครับอันนี้หกสิบ มิลลิลิตร เท่านั้นเย็นแล้วเย็นลึกเย็นเจี๊ยบ นะครับและที่สำคัญฟรีฟรีป่ะครับ
ฟรี
ฟรีเชิญเลยนะครับมาลองทดลองได้ <laughs> เย็นลึกเย็นแน่นอน โอเคครับสวัสดีครับ
ต้องบอก ต้องบอกเขาว่าฟรีเฉพาะตอนนี้